สวัสดีค่ะ โอแก้วมณีนภัส ธนันการต์มณีค่ะ คลิปนี้โอขอแนะนำผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ ของแบรนด์ ORGADREAM Huen ค่ะ Huen Dream Medical Group นะคะ เป็นพันธมิตรเดียวกันนะคะ Dream Medical Group นะคะ เริ่มต้นด้วยการก่อตั้งโรงพยาบาลศัลยกรรมครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หลังจากมีการแก้ไขกฎหมายการแพทย์ในปี สองพันเก้า และในปี สองพันสิบสาม บริหารเป็น Dream Medical Group นะคะ อยู่ในกังนัมโซลนะคะ ประเทศเกาหลี Dream Medical Group นะคะ หลายคนคงเคยได้ยินรายการ Let Me In กันผ่านหูเข้ามาบ้างแล้วนะคะ รายการ Let Me In คือรายการที่นำคนที่จะทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงด้วยการเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาให้สวยหล่อขึ้นนะคะ เพื่อจะได้เปิดโอกาสให้กับตัวเอง และ Dream Medical Group คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขาเหล่านั้น โดยทาง Dream Medical Group ได้มีหมอมาจากเกาหลีหลายท่านนะคะ ที่ทำการศัลยกรรมให้กับพวกเขาเหล่านั้น ได้ก่อตั้งยาวนาน มีประชาชนทั่วไป ดาราเกาหลี ดาราหลายๆท่านให้ความไว้วางใจใช้บริการทำศัลยกรรมนะคะ แล้วก็ Let Me in Thailand นะคะ ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง ซีซั่นสาม นะคะ Dream คือผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จรายการ Let Me in Thailand นะคะ โดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหลายๆท่านนะคะ ร่วมกันทำศัลยกรรมให้นะคะ ในรายการ Let Me in Thailand นะคะ ซีซั่นหนึ่ง ซีซั่นสอง ซีซั่นสาม แล้วก็ได้ร่วมกันวิจัยนะคะ นวัตกรรมชีวเวชสำอางนะคะ ซึ่งการนำสารชีวภาพที่ออกฤทธิ์คล้ายกับนะคะ คล้ายกับสาร ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยค่ะ มาเป็นส่วนประกอบในผลิตภัณฑ์สกินแคร์นะคะ เปิดดำเนินธุรกิจ มากกว่ามากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ทีม อาร์ แอนด์ ดี จากโรงพยาบาลดรีมนะคะ หนึ่งในสี่บริษัทยักษ์ใหญ่เกาหลี และก็ประเทศไทยนะคะ เป็นศูนย์กลางขยายทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ด้วยความร่วมมือกันระหว่าง Dream Medical Group โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่งชื่อดังของประเทศเกาหลีใต้กับ Huen Company นะคะ ร่วมกันวิจัยและผลิต ผลผลิตภัณฑ์ผ่านแลบทดลอง มาตรฐาน ไอ เอส โอ ได้รับ การยอมรับในนานาชาตินะคะ โดยผลิตภัณฑ์ในโหมดสกินแคร์นะคะ เทคนิคความเนียนใสนะคะ โดยได้นำสาร ดี เอ็น เอ จากปลาแซลมอนนะคะ ดี เอ็น เอ จากปลาแซลมอนมีคุณลักษณะพิเศษนะคะ ที่ช่วยฟื้นฟูผิวด้วยการผสมผสานการแบ่งเซลล์เป็นห่วงโซ่ของเซลล์ปลาแซลมอนที่ค้นพบเคล็ดลับที่ช่วยลดเลือนริ้วรอยและปรับผิวให้ดูขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ทำจาก ดี เอ็น เอ ของปลาแซลมอนนะคะ พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็น เอ นะคะ มีผลวิจัยแล้วว่านะคะ เข้ากับและหรือใกล้เคียงกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์นะคะ นวัตกรรมที่โรงพยาบาลดรีมวิจัยและพัฒนานำสารสกัดจาก ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอนที่ขึ้นชื่อว่าแพงและหายาก ได้นำสารสกัดดังกล่าวมาใส่ในผลิตภัณฑ์สกินแคร์ทุกตัวนะคะ และที่เกาหลีนะคะ ประเทศเกาหลีเป็นประเทศแรกของโลกที่นำสารสกัดดังกล่าวมาใส่ในผลิตภัณฑ์ความงาม ด้วยสโลแกนที่ว่าเก็บอายุของคุณให้เป็นความลับตลอด ผลิตภัณฑ์ตัวแรกนะคะ S S Purifying Foam Cleanser นะคะ ทำความสะอาดผิวหน้าได้อย่างล้ำลึกขจัดสิ่งสกปรกที่ตกค้างบนใบหน้าด้วยสัมผัสที่นุ่มนวลของโฟมนะคะ ทำให้ใบหน้ารู้สึกสะอาดหมดจดไม่แห้งตึงนะคะ S S Purifying Foam Cleanser ทำไมต้องใช้คำว่า Cleanser ด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นโฟมที่ใช้ทำความสะอาดใบหน้าควบคู่ไปกับการบำรุงผิวไปด้วยนะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ ยับยั้งการทำงานของเอนไซม์นะคะ ขาวทำให้ผิวขาวกระจ่างใสผิวหน้าชุ่มชื้นนะคะ ปรับสีผิวและซ่อมแซมผิวชั้นหนังกำพร้าป้องกันการเกิดริ้วรอยด้วยคอลลาเจนและอิลาสติน เนื้อโฟมละเอียดนะคะ ทำความสะอาดดูแลผิวล้ำลึกถึงรูขุมขนนะคะ กรดอะมิโนนะคะ ช่วยนำสารอาหารต่างๆมากมายเข้าสู่ผิวของเรามอบความชุ่มชื้นให้ผิว ทำให้ผิวไม่แห้งตึงนะคะ สารสกัดจากน้ำมันเลมอนและรำข้าวนะคะ สารสกัดจากธรรมชาติอ่อนโยนต่อทุกสภาพผิวนะคะ การดูแลทำความสะอาดใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีพอนะคะ ก็จะทำให้เกิดการอุดตันของรูขุมขน ทำให้รูขุมขนกว้างและทำให้เกิดสิวนะคะ แล้วถ้าเราทำความสะอาดไม่ดีพอนะคะ ก็จะทำให้สารบำรุงต่างๆนะคะ เข้าไปบำรุงไม่ได้ไม่เต็มที่นะคะ ถ้าเราทำความสะอาดดีผิวหน้าเราก็จะได้รับสารบำรุงต่างๆ ได้ดีไม่ว่าจะเป็นเซรั่มครีมบำรุงผิวที่เราใช้ในขั้นตอนต่อไปนะคะ สามารถบำรุงเข้าสู่ผิวของเราได้ดีแล้วก็ได้เต็มที่นะคะ ตัวโฟมล้างหน้านี้ค่ะมีปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ สามารถใช้ได้นานถึง สาม เดือน เราใช้แค่นิดเดียวแค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นนะคะ ก็สามารถทำความสะอาดผิวหน้าของเราได้อย่างล้ำลึกแล้ว หลังจากทำความสะอาดใบหน้าด้วย S S Purifying Foam Cleanser แล้วนะคะ เราก็มาบำรุงผิวต่อด้วย ตัว Heal พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็น เอ S S Tonic นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวน้ำตบนะคะ ช่วยปรับผิวแห้งให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งผิวกระจ่างใสลดเลือนริ้วรอยนะคะ ด้วย ดี เอ็น เอ จากปลาแซลมอนนะคะ เหมาะกับทุกสภาพผิวหน้าอิ่มน้ำฟูเด้งคืนความชุ่มชื้นสดชื่นให้ผิวนะคะ หน้าฟูมีออร่าขาวกระจ่างใสนะคะ ด้วยสารสกัดเข้มข้นจากธรรมชาตินะคะ อุดมไปด้วยสารอาหาร แก่ผิวนะคะ ซึมซับเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ สูตรน้ำที่ไม่มีสีโปร่งแสงนะคะ ให้ความชุ่มชื้นไม่เหนียวเหนอะหนะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ เห็นผลได้ใน สาม วินาทีนะคะ จะเห็นความแตกต่างผิวหน้าเราจะได้ความชุ่มชื้นมากนะคะสำหรับตัว ตัว S S Tonic ตัวนี้นะคะ ส่วนประกอบสำคัญมากมายนะคะ ในตัวนี้ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ เราก็ใช้เทลงบนฝ่ามือนะคะ แล้วก็มาตบเบาๆทั่วใบหน้าของเราแค่นั้นเองนะคะสำหรับ S S Tonic นะคะ ทำความสะอาดแล้วบำรุงด้วยน้ำตบแล้วเรามาบำรุงให้ล้ำลึกต่อด้วยตัว S S Serum กันเลยนะคะ ตัว S S Serum เนี่ยค่ะจะเป็นสูตรเข้มข้นมากเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรพิเศษมากนะคะ อ่า Heal พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็น เอ นะคะ S S Serum เป็นสุดยอดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวอีกหนึ่งความลับจากธรรมชาตินะคะ Heal P D R N D N A นะคะ สารสกัดเข้มข้นจาก ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอนนะคะ เคล็ดลับที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอย พร้อมปรับผิวให้ดูกระจ่างใสในจนคุณสัมผัสได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ ลองใช้ดูนะคะตัว S S Serum เนี่ยค่ะ Heal พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็น เอ นะคะ S S Serum นะคะ ดี เอ็น เอ จากปลาแซลมอนที่วิจัยแล้วว่าใกล้เคียงและคล้ายคลึงกับ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์นะคะ มากที่สุดด้วยเทปไลเข้มข้นนะคะ ช่วยส่งเสริมการผลิตอิลาสตินนะคะ กระตุ้นคอลลาเจนให้ความชุ่มชื้นแม้ผิวบอบบางนะคะ ลดเลือนริ้วรอยครบทุกปัญหาเลย ซึมซับเข้าสู่ผิวได้เร็วด้วยสูตรน้ำมันมิวซอสนะคะ ให้ความชุ่มชื้นและไม่เหนียวนะคะ ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวมากเลยนะคะสำหรับตัวนี้แล้วก็มีสารสกัดจากสมุนไพรที่ใช้ส่วนผสมใบสั่งยาในการรักษาภูมิแพ้นะคะ สารสกัดจากไม้ไผ่ที่อุดมไปด้วยโพลีฟีนอลวิตามินซี วิตามินบีควบคุมความมันนะคะ แร่ธาตุจากน้ำทะเลน้ำลึกเป็นส่วนเป็นสารอาหารที่จำเป็นนะคะ ที่จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื้นสุขภาพดี แล้วก็เครื่องเทศน้ำมันหอมระเหยที่ช่วยรักษาบาดแผลนะคะ ลดอาการคัน ยับยั้งความมันบนใบหน้านะคะ สารสกัดมากมายเลยนะคะ ในตัว เอ เอส Serum เนี่ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือตัว ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอนนะคะ วิธีการใช้นะคะ หลังจากเราใช้ตัว เอส เอส Tonic แล้วนะคะ เราก็ตัวเทตัวเซรั่มลงในมือนะคะ ลงปลายนิ้วมือก็ได้นะคะ แล้วก็เกลี่ยบนใบหน้านวดนวดเบาๆ เพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นให้การดูดซึมเข้าผิวหนัง ผิวหนัง ผิวหน้าของเราได้ดีนะคะสำหรับตัว เอส เอส Serum นะคะ ดูแลผิวด้วย S S Serum ผ่านไปแล้วนะคะ เรามาดูแลผิวเป็น สอง เท่าตัวด้วย S S Cream นะคะ S S Cream เนี่ยค่ะจะช่วยช่วยให้ผิวขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ ช่วยลดเลือนริ้วรอยพร้อมปรับผิวให้ดูแลขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ S S Cream มีส่วนผสมของปลาแซลมอนและเพปไทด์นะคะที่มีอยู่ในครีมช่วยลดรอยย่นให้เรียบเนียนนะคะ เปลี่ยนความหมองคล้ำให้กระจ่างใสให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว ทั้งยังมีส่วนผสมของเม็ดงาดำนะคะ เซซามีน ที่ช่วยในเรื่องของการยกกระชับนะคะ พลังแห่ง Heal พี ดี อาร์ เอ็น ดี เอ็น เอ นะคะ S S Cream มีส่วนผสมของ ดี เอ็น เอ ครีมบำรุงผิวช่วยให้ผิวเรียบเนียนนะคะ แข็งแรง ช่วยลดเลือนริ้วรอยของผิว ช่วยลดจุดด่างดำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสนะคะ ด้วยส่วนผสมพิเศษหลายๆตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะมิโนเทปไทด์นะคะ ดี เอ็น เอ ของปลาแซลมอนนะคะ ปลาแซลมอนออสการ์นะคะ แล้วก็กรดอะมิโนธรรมชาติหลายๆตัวนะคะมวลกรดอะมิโนคอลลาเจนนะคะ ที่มาช่วยให้ผิวหนังของเรานะคะ ผลิตอิลาสติน แล้วก็โปรตีนเพปไทด์ที่มีที่มีชื่อว่าโอลิโกเพปไทด์ของมานะคะ เป็น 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 เป็นเพปไทด์ที่เป็นคือ คือ คือ E อี จี เอฟ เนี่ยก็คือโปรตีนนะคะ ที่สามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ S.S Cream นะคะซึมซาบเข้าสู่ผิวได้เร็วนะคะ สามารถรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงได้หลังที่คุณใช้ได้เลยทันทีนะคะ ตัวนี้จะเข้มข้นมากนะคะครีมช่วยลดปัญหาผิวที่เกิดจากมลภาวะภายนอกทำให้เกิดริ้วรอย หรือหมองคล้ำนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ผิวของคุณเนี่ยค่ะ สดชื่นสดใส แล้วก็ขาวกระจ่างใสมีออร่าได้ทันทีเลยนะคะ วิธีการใช้นะคะ แต้มครีมให้ทั่วใบหน้าหน้าผากจมูกแก้มนะคะ แล้วก็นวดเบาๆ โดยใช้ปลายนิ้วมือนวดนะคะ นวดไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ เพื่อให้อ่าเป็นการกระตุ้นให้ครีมนะคะบำรุงเข้าสู่ผิวได้อย่างรวดเร็วนะคะ ส่วนประกอบสำคัญก็มีหลาย ๆ ตัวนะคะ ที่อยู่ในตัว S S Cream แต่ว่าเป็นส่วนประกอบที่เข้มข้นมากนะคะสำหรับตัวนี้ บำรุงมาหลายตัวแล้วเรายังบำรุงอีกได้ไหม ได้ค่ะ เรามาบำรุงต่อได้เลยนะคะ บำรุงให้หน้าเด็กมีออร่ากันเลย ให้สมกับสโลแกนที่ว่าเก็บอายุของคุณให้เป็นความลับตลอดไปนะคะ มาร์กตัวนี้เขาวิจัยมาเป็นเวลานานมากนะคะ เกือบ ยี่สิบ ปีเลยนะคะ ทางโรงพยาบาลวิจัยแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์เดียวนะคะ ค่อนข้างที่จะฟื้นฟูเร่งด่วนนะคะ มาร์กตัวนี้เห็นผลได้อย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ราคาถูกจนน่าตกใจนะคะ ingredient ข้างกล่องก็เทียบเท่ากับแบรนด์เคาน์เตอร์ได้เลยนะคะ ค่า อี จี เอฟ เนี่ยค่ะก็เทียบเท่าได้นะคะ หลังจากใช้ทุกตัวแล้วเราก็มาใช้มาร์กตัวนี้บล็อกเลยนะคะ The First Mask นะคะ ผลิตภัณฑ์หนึ่งเดียวในโลกผลิตภัณฑ์ที่สร้างขึ้นด้วยความรู้กว่า ยี่สิบ ปีนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมพิเศษของ Epidermal Growth Factor นะคะ ด้วยเทคโนโลยีที่ไม่มีใครเลียนแบบได้นะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมปลอดภัย ผลิตภัณฑ์ของผู้เชี่ยวชาญนะคะ Epidermal Growth Factor นะคะ Omen Oligopeptide นะคะ คือโปรตีนนะคะ โปรตีนที่สามารถกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่ให้เกิดขึ้นได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ โปรตีนที่ช่วยสมานแผลโดยธรรมชาตินะคะ โดยจะไม่ทำให้แผลเป็นที่ถูกส่งมาทางเหงื่อน้ำลายเลือดนะคะ เมื่อเกิดบาดแผลขึ้นที่ผิวหนัง ซึ่งเป็นปัจจัยการเกิดของเซลล์ผิวหนังกำพร้านะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมมากกว่า หนึ่ง พี พี เอ็ม นะคะ มักจะใช้สำหรับการฟื้นฟูผิว การซ่อมแซมผิว และการฟื้นฟูรอยแผลเป็นนะคะ หนึ่ง พี พี เอ็ม ก็คือ per plus million นะคะ ล้านในล้านส่วนนะคะ โอลิโกเพปไทด์นะคะ เป็นปัจจัยการเติบโตของเซลล์นะคะ ช่วยฟื้นฟูผิว ลดริ้วรอย เพิ่มความชุ่มชื้น ป้องกันเม็ดสิว และก็การสร้างเนื้อเยื่อนะคะ The First Mask ประกอบไปด้วย Epidermal Growth Factor นะคะ ที่จดลิขสิทธิ์ มีชีวิตชีวามากกว่า Epidermal Growth Factor แบบดั้งเดิมถึง สาม เท่า ส่วนผสมที่มีชีวิตและบรรจุอยู่ในซอง ที่มีสูตรที่ดีที่สุดนะคะสำหรับ The First Mask ด้วยส่วนประกอบสำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำกุหลาบนะคะ สารสกัดจากสมุนไพร สารสกัดจาก ไม้ไผ่นะคะ เครื่องเทศ น้ำทะเลลึกนะคะ นอกจากนี้นะคะ ผ้าของมาร์กนะคะ เป็นแบคทีเรียที่ย่อยสลายได้นะคะ เป็น วัตถุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่เหมือนผ้าสำลีนะคะ ซึมซับสารเจลลี่ได้ดีนะคะ ทำให้รู้สึกยืดหยุ่นและยึดติดได้ดีนะคะ เนื้อผ้าเนื้อผิวเนื้อผ้าจะนุ่มน่าสัมผัสมากเลยนะคะ วิธีใช้นะคะ ก็ฉีกซองแล้วก็แปะบนใบหน้านะคะ มาร์กทิ้งไว้สาม ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีแล้วค่อยลอกออกนะคะ จากนั้นก็ตบหน้าเบาๆนะคะ น้ำที่อยู่ในซองมาร์กเราสามารถนำมาทาบริเวณคอบริเวณอวัยวะตามแขนตามขาตามผิวหนังของเราได้เลยนะคะ ของดีอย่าทิ้งไปนะคะ แล้วก็แนะนำนะคะ มาร์กแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ไม่แนะนำให้มาร์กค้างคืนนะคะ ถ้ามาร์กค้างคืนเนี่ยตัวแผ่นมาร์กมันจะแห้ง แล้วมันจะดูดซับความชุ่มชื้นจากผิวของเรากลับคืนเข้าไปนะคะ ดังนั้นจึงไม่แนะนำให้มาร์กค้างคืนนะคะ มาร์กไว้แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีก็พอนะ ตัวต่อมานะคะ S S Miracle Cream นะคะ ตัวนี้ก็เป็นครีมใต้ตานะคะ จะมีความเข้มข้นมากกว่าทุกตัวนะคะ เข้มข้นถึงสี่เท่าเลยนะคะ ให้ผลลัพธ์นะคะ ก็คือลดริ้วรอยนะคะ อ่า แล้วก็ช่วยกระตุ้นผิวด้วยเปปไทด์นะคะ สารสกัดจากพืชธรรมชาติถึง สิบห้า ชนิดนะคะ ใช้ยังไงนะคะ ใช้บริเวณที่มีปัญหานะคะ เช่นบริเวณใต้ตา บริเวณร่องแก้ม บริเวณหางตา หรือบริเวณหน้าผากที่มันย่นๆเนี่ยค่ะ บริเวณตรงไหนที่มีปัญหาก็ใช้ตรงนั้นนะคะ ใช้เฉพาะจุดนะคะ เกล็ดเล็กเกล็ดน้อยนะคะ สำหรับตัว S S Miracle Cream นะคะ อะไรคือผลของการลดริ้วรอยหลังการใช้นะคะ ก็มันจะขึ้นอยู่กับสภาพผิวของแต่ละคนนะคะ บางคนเนี่ยมีรอยร่องแก้มลึก หรือว่ารอยหน้าผากลึกใต้ตาลึกอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ตื้นขึ้น แต่สำหรับคนที่มีรอยไม่ลึกเงี้ย มันก็จะเห็นผลได้ทันทีนะคะ ประสิทธิภาพของการคงสภาพนานเท่าไหร่นะคะ มันขึ้นอยู่กับผลกระทบของสิ่งแวดล้อมอากาศบ้านเราประเทศไทยนะคะ มันจะร้อนมากนะคะ แต่ครีมตัวนี้ก็สามารถอยู่ได้ถึงห้าถึงสี่ถึงห้าชั่วโมงนะคะ ควรใช้บริเวณใดว่าควรใช้บริเวณใดบ้าง บริเวณที่เรามีปัญหานะคะ ตรงไหนที่มันย่นๆนะคะ เราก็ทาได้เลยนะคะ มีสีขาวขุ่นไหม มีค่ะ เป็นการเพาะบ่มที่เกิดขึ้นจากปฏิกิริยาสังเคราะห์ของเปปไทด์นะคะ จะมีน้อยมากนะคะ การช่วยลดริ้วรอยของครีม แตกต่างจากครีมทั่วไปไหม S S Cream และ S S Miracle Cream เนี่ยค่ะ ประกอบด้วยส่วนผสมของโปรตีนและเปปไทด์นะคะ มันจะแตกต่างกัน ตรงที่ การเพาะเลี้ยงเปปไทด์นะคะ ของตัวอื่นแล้วก็ตัวของเราเนี่ย มันจะต่างกันตรงที่การเพาะเลี้ยงนะคะ มีส่วนผสมของสารเคมีหรือไม่นะคะ มีความใกล้เคียงกับธรรมชาติและมีสารเคมีเล็กน้อยนะคะ ฉันควรใช้เครื่องสำอางขั้นพื้นฐานตามลำดับยังไงนะคะ ตัวนี้ใช้ หลังจากเราใช้ครีมบำรุงทุกตัวแล้วเราก็ใช้ตัวครีมถุงใต้ตานี้ได้เลยนะคะ เอส เอส Miracle Cream เป็นครีมผิวขาวที่ช่วย ทำความสะอาดและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะ แล้วก็ส่วนผสมมากมายเลยนะคะ ในตัว เนี่ยค่ะ ในตัว เอส เอส Miracle Cream เนี่ยค่ะ อัดแน่นไปด้วยส่วนผสมต่างๆมากมายเลยนะคะ ตัวต่อมานะคะ เป็นครีมกันแดดนะคะ Signature Sunscreen เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ ส่วนผสมอัดแน่นจากธรรมชาติช่วยให้ผิวเรียบเนียนบำรุงผิวที่โดนทำลายจากแสงแดดปกป้องผิวจากแสง ยู วี ถึง สอง เท่าไร้กังวลแม้ผิวบอบบางและผิวแพ้ง่ายด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ เจ็ด ชนิด ช่วยบำรุงผิวให้เรียบเนียนชุ่มชื้นนะคะ ป้องกันรังสี ยู วี จากแสงแดดได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะคะ ป้องกัน ดี เอ็น เอ นะคะ และความนุ่มนวลจากรังสีอัลตราไวโอเลตนะคะ Signature Sunscreen เป็นผลิตภัณฑ์ป้องกันแดด โดยมีเนื้อครีมที่ไม่เหนียวเหนอะหนะซึมซับง่ายไม่ทำให้ผิวมันวาวนะคะ ด้วยสารสกัดจาก ดี เอ็น เอ ปลาแซลมอนและเปปไทด์ที่จำเป็นเหมาะสำหรับการป้องกันผิวที่ดีของคุณให้ดูแลสุขภาพดียิ่งขึ้นนะคะ แสงอัลตราไวโอเลตเนี่ยทำให้ผิวเราเสื่อมลงนะคะ นอกจากให้เสื่อมลงแล้วทำทำให้เราดูแก่เร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้เม็ดสีของเรานะคะ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้เกิดฝ้าเกิดกระนะคะ ถ้าตากแดดนานๆก็อาจทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ด้วยนะคะ ส่วนประกอบมากมายนะคะ ส่วนประกอบมากมายในตัว Signature Sunscreen นะคะ ก็มีทั้งสารสกัดจากธรรมชาติมากมายเลยนะคะ ตัวนี้ ตัว Mojji นะคะ จะเป็นเครื่องนวดหน้าขนาดเล็กขนาดกระทัดรัดสมัครเหมาะสำหรับพกพานะคะ ตามสถาบันความงามคลินิกความงามหลายๆที่นะคะ จะมีเครื่องนวดหน้าเครื่องใหญ่ๆราคาหลายแสนเลยนะคะ ตรงนั้น แต่ของเราเนี่ยจะเป็นตัวเล็กๆเหมาะกระทัดรัดนะคะ และก็ราคาไม่สูงนะคะ ราคาหลักพันให้คุณได้จับต้องได้นะคะ ตัวนี้ ตัว Mojji นะคะ ช่วยให้ระบบการไหลเวียนโลหิตบนใบหน้าได้ดีขึ้น ช่วยให้ผิวที่หมองคล้ำดูแลกระจ่างใสด้วยระบบสั่นสะเทือนที่มีประสิทธิภาพถึง สี่ โหมดเลยนะคะ ตัวนี้ โหมดแรกนะคะ จะเป็นโหมดสีขาวนะคะ อุณหภูมิความร้อนนะคะ ใช้โหมดความร้อนทำให้เราเปิดรูขุมขนเราเปิดนะคะ ทำให้สุขภาพแรงจากข้างในช่วยสร้างโปรตีน S เอส เอส พี นะคะ โหมดที่สองจะเป็นโหมดสีเขียวนะคะ โหมดสั่นสะเทือนนะคะ ความหลากหลายของไมโครจุลภาคนะคะ รูปแบบของคลื่นการสั่นไหวของระบบจะช่วยเรื่องของการยกกระชับผิวต่อต้านริ้วรอย และเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวเราสว่างขึ้นนะคะ ลดการเปลี่ยนสีผิวนะคะ โหมดต่อมาจะเป็นโหมดสีแดงนะคะ โหมดสีแดงคือโหมดบำบัดด้วยไฟฟ้านะคะ ช่วยให้ออกซิเจนและสารอาหารไปยังผิวหนัง เพื่อ ขจัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ของเสียที่อยู่ชั้นใต้ผิวหนังนะคะ ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวหนังส่งเสริมการผลิตคอลลาเจนใต้ผิว ให้ผิวเราเรียบเนียนไร้ริ้วรอยนะคะ โหมดต่อมานะคะเป็นโหมดสีแดงสลับน้ำเงิน โหมดตัวนี้จะเป็นโหมดการบำบัดด้วยแสงนะคะ การบำบัดด้วยแสงที่เจาะผิวหนังของเราตามคลื่นความยาวต่างๆ จะช่วยชะลอความแก่นะคะ ช่วยลดริ้วรอยและเพิ่มความขาวกระจ่างใสทำให้ผิวเราสุขภาพดีแข็งแรง สามารถยืดหยุ่นและให้มีความชุ่มชื้นนะคะ ตัว ตัว Mojji เนี่ยค่ะจะใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ข้างบนนะคะ ผลิตผลิตภัณฑ์บำรุงผิวข้างบนนะคะ แต่ว่าโอจะทำในคลิปต่อไปนะคะ ว่าตัว Mojji จะใช้คู่กับครีมตัวไหนยังไงบ้างนะคะ ติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะ แต่ว่าคลิปนี้โอขออธิบายตัว Mojji คร่าวๆก่อนนะคะ ตัว Mojji นะคะจะออกแบบลายโค้งเหมือนลูกคลื่นน้ำไหลลื่นตามแนวใบหน้านะคะ ช่วยลดการเสียดทานของผิวและซึมซับเนื้อครีมเป็นการผลักเนื้อครีมเข้าสู่ผิวได้ให้ทำให้เนื้อครีมมีประสิทธิภาพและทำให้ผิวหน้าเราเรียบเนียนขึ้นนะคะ ตัว Mojji นี่เป็น ไทเทเนียมนะคะเคลือบผิวนะคะไทเทเนียมเนี่ยค่ะที่สัมผัสโดยตรงกับผิวเนี่ยสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยกับผิวที่บอบบางนะคะ แล้วก็มีขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะ เก็บรักษาง่ายนะคะ เรามีตัวชาร์จคล้ายๆตัวชาร์จแบบโทรศัพท์เนี่ยค่ะ เหมาะสำหรับจะพกพาไปที่ไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ตัว Mojji เนี่ยยังสามารถใช้ร่วมกับอวัยวะส่วนอื่นได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลังต้นแขนหน้าท้องน่องแก้มก้นอย่างเงี้ยค่ะ ใช้คู่กับครีมเซลลูไลท์ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัว Mojji เนี่ยใช้ง่ายนะคะ เราแค่สอดนิ้วเข้าไปนะคะ ตรงตรงตรงหัวนะคะ แล้วก็แตะเบาๆนะให้มันทำความให้มันทำงานของมันเองนะคะ แต่ละฟังก์ชันเราสามารถหยุดได้โดยการกดสวิตช์ปิดนะคะ หลังจากเราใช้แล้วนะคะ เราก็เช็ดทำความสะอาดแล้วก็ปิดฝาครอบ ฝาครอบป้องกันของตัวเครื่องได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับสกินแคร์นะคะ ต้องขอบคุณบริษัท Huen Company นะคะ แล้วก็ Dream Medical Group นะคะ ที่ผลิตสินค้าดีๆมาให้เราใช้กันนะคะ และสำหรับคลิปนี้โอก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ